ดูซะ ดูให้เต็มเต็มดูให้จึงจึง สวัสดีค่ะ
นี่แม่หญิงลีหรือเปล่าครับ
มึงอย่ามาเรียกกูว่าแม่สิ กูชื่อน้องเฟิร์น
นี่น้องเฟิร์นแปดสิบแปดหรือเปล่าครับแม่
ยี่สิบแปดมึงเอาแปดแปดมาจากไหนไรควาย ฉันกล้าไหมอีควาย
ไว้เลยแม่
โอ้ยหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยกับสวัสดีค่ะ
มึงมาทำอะไรที่นี่
เดี๋ยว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 โดนแน่อีนี้ เธอนี่สำคัญ
กรีดออกมาค่ะแม่กรีดออกมาเลยเออ
รักแร้ถูไปเลยค่ะ เออ นี่ค่ะ ที่รู้กูจะได้หายดำซะมั่งอีเหี้ยเนี่ยออกไปได้แล้วนะคะ เออ
แล้วพี่หญิงลีเอามือไปป้ายจักรเลทำไมเหรอมึง
อ้าวอี
พี่หญิงลีโอ๊ยแม่
สัตว์เอ้ย แหมทำไม่ดัดจริตอีสัตว์ แค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ออกไปสัตว์ ดูซะ ดูให้เต็มเต็มดูให้จึงจึง
อุ้ยอะไรอ่ะ
กูจะบ้าตายรายวันอีสัตว์เอ้ยรำคาญกระเทยขาเหี้ยตลอดอีกระเทยแก่เนี่ย มาถึงก็ทำแค่แบบนี้ตลอด
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่มีนานรวยๆตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้นะคะ
อีสัตว์